สวัสดีเดือนเมษายนค่ะ วันนี้นะคะจะมาเปิดไพ่ดูสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ ในเดือนนี้ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุไฟนะ เรามาดูกันสิคะว่าชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ความรักเดือนเมษาเนี้ย จะเป็นอย่างไรกันนะคะ สถานการณ์ของคุณ ก่อนอื่นจะให้ไพ่ Oracle นะคะ 3 ใบเปิด guideline ก่อนเลยว่าชาวธาตุไฟนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไร ใบแรก โกหกค่ะ lie นะคะไพ่ของคนที่มีความลับ ปิดบังนะคะ เป็นเขาหรือคุณก็ได้นะเนี่ย สถานการณ์ที่เหมือนมีคนที่ ใส่หน้ากากในความสัมพันธ์ ไม่พูดความจริงนะคะ อาจจะเป็นคนที่พบเจอกันผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียนะคะ คนที่ รู้จักกันผ่านทางโลกออนไลน์ คนที่ ส่องคุณนะคะ คนที่ตามดูคุณ คนที่ เป็น FC ตัวยงของคุณ นะคะ ใครคนนี้เขาคิดถึงคุณค่ะ มีพลังงานของความ โกหกขึ้นมา ที่จริง จะพูดว่าโกหกก็จะดูแบบ ไม่ขยายความก็จะตัดสินกันเกินไปเนาะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ใส่หน้ากาก มีคนหนึ่งที่ใส่หน้ากากในความสัมพันธ์นะคะ พี่หมอยังไม่ได้เปิดไพ่ขยายเลย ไม่อยากตัดสินว่าเป็นชาวธาตุไฟนะคะ ที่ใส่หน้ากากเข้าหาคนรักหรือคนที่รักชาวธาตุไฟนะคะ มีเรื่องที่ปิดบังหรือใส่หน้ากากเข้าหาธาตุไฟ แต่ทีนี้เนี่ยมันเป็นพลังงานของโซเชียลมีเดียขึ้นมา พวกคุณดูกันส่องกัน แล้วก็อาจจะใช้ เขาเรียกว่าการสื่อสารกันผ่านทางโลกออนไลน์เป็นหลัก ตอนนี้นะคะ ใครคนนี้เขามีพลังงานของความคิดถึงคุณค่ะ thinking of you missing นะคะ เหมือนกับว่าคุณหายไปไหม คุณหายไปทำให้เขาคิดถึงสถานการณ์ของความรักที่ อาจจะไม่ได้เปิดเผยใจกันก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวขออีกสักหนึ่งใบก็แล้วกันเนาะ ไพ่ finance นะคะ แล้วก็ future my on the money นะคะ เหมือนกับเป็นความคิดตรรกะในเรื่องของการเงิน แล้วก็เรื่องของอนาคต มีหนึ่งพลังงานนะคะที่ เขาเรียกว่าเป็นอะไรที่โฟกัส ไปที่เรื่องการเงินแล้วก็ความมั่นคงในอนาคต นะคะ มากกว่าความรัก แล้วก็อาจจะมีการโกหกปิดบังพูดไม่จริงนะคะ ในความสัมพันธ์ คำว่า missing เนี่ย จริงๆมันก็แปลว่าหายไปนะคะ แล้วก็ miss you ที่มันเลือนลางอยู่ข้างเนี่ยตรงกลางภาพเนี่ย คือคุณคิดถึงคนที่หายไป คนที่มองเห็นได้เลือนลาง ส่องดูได้แต่ผ่านโซเชียลมีเดียอะไรประมาณนี้นะคะ คนคนนี้ของคุณ ไพ่ใต้สำรับนะคะ intuition inner knowing มองว่าคุณทั้งคู่มีพลังงานของ การเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ของการ ตื่นรู้การตระหนักรู้จิตวิญญาณภายใน รับรู้ซึ่งกันและกัน นะคะ เป็น ไกด์ไลน์5ใบที่ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะชาวธาตุไฟ คุณกำลังพบเจอกับอะไรเอ่ยนะคะ แต่ ดูแล้วหากมีไพ่จิตวิญญาณขึ้นมาเนี่ย ก็เป็นอะไรที่ เหมือนกับ ความผูกพัน ลึกซึ้งกันทาง ความรู้สึก เรามาให้ไพ่ขยายเลยนะคะ วันนี้จะเปิดไพ่ Summer นะคะ Mid Summer นะคะ เข้ากับ ฤดูโอโอนะคะ Summer ของเรานะคะ โอเค ขอพลังงานสถานการณ์ความรักนะคะ ชาวธาตุไฟในเดือนเมษายนนี้นะคะ ชาวธาตุไฟ ความรักของคุณนั้นเป็นอย่างไรเนี่ยนะคะ เป็นอย่างไร ทำไมดูมิชอบมาพากลนะคะ โอเค ชาวธาตุไฟก็เมษสิงห์ธนูเนาะ ใครที่เช็คแล้วนะคะ ลัคนาอยู่เมษสิงห์ธนูดูได้เลย ใครที่ไม่ทราบเวลาเกิดนะคะ ก็คือลัคนา ใช้วันเดือนปีเกิดดูตามราศีเอาก็ได้เนาะ หากใครมีพลังงานดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะ สถิตอยู่ที่เมษสิงห์ธนูก็ใช้เกณฑ์นี้ดูได้เช่นกันนะคะ ก็ไปเช็คได้ที่ birth chart ตัวเองเนาะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยชาวธาตุไฟคุณเจอกับอะไรในเดือนนี้ 3 ดาบ <laughs> พลังงานตอนนี้คุณโอเคไหมคะนะคะ ชาวธาตุไฟ มันอกหักมันเจ็บปวดนะคะ มันรู้สึก ยังไงล่ะเนี่ยนะ ผิดหวัง ผิดที่ไว้ใจ มันเป็นความ คือไพ่ไกด์ไลน์ มันไม่มีพลังงานอื่นนะ ไม่มีมือที่3นะคะ ที่ทำให้เจ็บปวดหัวใจเนี่ย มองว่าเป็นเรื่องของที่ ใครคนหนึ่งเนี่ยพูดไม่จริง ใส่หน้ากาก แล้วก็อาจจะ หลอกคุณเรื่องการเงินไหมนะ เขาโกหกคุณเรื่องการเงินไหม หรือเขาไปโฟกัสที่การเงินมากกว่าที่จะสนใจคุณนะคะ แล้วก็หายไป แล้วก็ ใช้จิตวิญญาณสื่อถึงการพูดกัน โอ้โห นะคะ ชาวธาตุไฟ ตอนนี้เนี่ยคุณมีภาวะของคนที่ พี่หมอสัมผัสได้ถึงความรู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ทั้งรักทั้งเจ็บนะ ชาวธาตุไฟอะนะคะ 3 เหรียญค่ะ การเริ่มต้น นะ การเริ่มต้นทำธุรกิจ การเริ่มต้นกิจการ การเริ่มต้นการสร้างครอบครัว ได้หมดเลย เหมือนคุณกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เพื่อเป็นการ เขาเรียกว่า สตาร์ทอัพ ก็ได้นะ 6ถ้วย เอาล่ะนะคะ การกลับมาของคนรักในอดีตนะคะ หากคุณไม่มีคนรักในอดีตนะ คนที่คุณพบเจออยู่เนี่ย เป็นคนรักในอดีตชาติของคุณ เขาอาจจะบอกคุณว่าเขาเอาเงินไปลงทุนไหมนะคะ แล้วคุณอาจจะ มองว่าเขา พูดจริงหรือไม่จริงกับคุณ มันมีความสงสัย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ แต่ว่าไพ่ใบนี้ก็บอกได้เลยว่ายังไงแล้วคนคนนี้นี่แหละ คนที่มีประเด็นกันน่ะนะคะ ชาวธาตุไฟ คนที่ทำให้คุณ เจ็บแปลบในหัวใจอยู่ตอนนี้นะคะ กำลังกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ใช่กำลังหรอก พวกคุณยังไงก็จะต้องได้วนกลับมาหากัน มันเป็นความเกื้อกูลกันน่ะ แล้วพวกคุณนะ ดูแล้วการกลับมาครั้งนี้ หากเริ่มต้นทำธุรกิจด้วยกันนะคะ เจริญดีงามดีนะคะ อ๋อ เพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นการ เริ่มต้นทำธุรกิจ เริ่มต้นสร้างครอบครัวนะ Queen of Swords มีพลังงานของ แม่ไม้ เข้ามา คนที่พูดจริงทำจริง คำไหนคำนั้นนะคะ คนที่เด็ดขาด เห็นไหมคะ หน้าตาบ้องแบวด้วยนะ น่ารัก น่าชังนะคะ เห็นไหมถือเบ็ดอยู่ด้วย เข้ากับ เขาเรียกว่าอะไรดี คุณธาตุไฟคุณโดนเธอตกแล้วล่ะ นะคะ นะ โดนตก ใช้ภาษาแบบ น่าจะเข้าใจได้ง่ายนะ แต่ถามว่า คือมันไม่ใช่การแบบตกเบ็ดหรือว่าเป็นเหยื่อนะ เพราะคุณเห็นภาพแรกไหมคะ ถึงคุณจะมีความเสียใจ แต่ ในน้ำปลาที่ว่ายอยู่เนี่ย เป็นฉลามนะคุณ นะคะ ก็ไม่ใช่อะไรที่จะตกได้ง่ายหรอก ใช่ไหมคะ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะ ธาตุไฟนะคะ สามถ้วยการวนกลับ เอ๊ะ การวนกลับ สามถ้วย หกถ้วย นี่เหมือนคู่ทวินเฟลมนะเนี่ยนะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ คู่รักจิตวิญญาณ มาเพื่อกระเทาะอัตตากัน มาเพื่อ เขาเรียกว่า เหมือนเป็นการบททดสอบว่าจะไว้ใจเชื่อใจกันได้มากแค่ไหน แบบรักไร้เงื่อนไขได้แค่ไหน นะ เนี่ยให้ความรู้สึกแบบนี้ นะคะ เอาล่ะ เธอคนนี้นะคะ ที่จะมา ตบหัวใจคุณ <laughs> แต่อาจจะตบทรัพย์คุณไปก่อนนะคะ ก็พูดให้ ดู มันไม่ dark มากนักนะคะ เพราะพลังงานแบบ ดูแล้วเป็นบททดสอบ จะหาว่าแบบมันเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดเลยก็ไม่ได้ เพราะว่า อาจจะมีกรรม วิบากกรรมเรื่องการเงินกันมาก่อน จะต้องมาดูแลมาคืนในส่วนหนึ่งให้กันนะคะ เนี่ย มันเป็น destiny นะคะ คนที่ทำให้คุณปวดหัวใจ คนที่ อยากจะเริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจ คนที่กลับมาหาคุณนะคะ คนที่คุณรู้สึกผูกพันกันมากมาย คนที่มีพลังงานของคนที่เป็นแม่ม่ายหรืออาจจะเคยแต่งงานมาก่อน หรืออาจจะเป็น single mom ใดๆก็แล้วแต่ หากคุณนะคะ เป็น ผู้หญิงมาดู ก็ถ้าคุณไม่เคยมี baby หรืออะไรพลังงานแม่ม่ายตามไพ่ออกมานะ คุณก็คือคนที่มีสติปัญญาเฉียบคมฉลาดเฉลียว ถึงจะมี baby ก็เป็นแบบนี้แหละนะคะ มีไม่มีก็ไม่ได้ เป็นประเด็นหลักของเรื่องราวเนาะ นะคะ แต่ทีนี้เนี่ย พูดง่ายๆ พลังงานของ Queen of Swords เนี่ยก็คือคนจริงนั่นแหละนะคะ เป็น Queen ดาบ ก็ไม่ใช่ กระจอกนะคะ Hangman ใครคนนี้เขาทำให้คุณเนี่ย คิดถึงแบบเอาออกจากหัวไม่ได้เลยอะนะคะ คุณเหมือนกับรอคอยเขามานาน ตอนนี้คุณเจอเขาอะมันเหมือนกับเป็นคนที่คุณรอคอยมานานแสนนาน เป็นคนที่ อาจจะเคยให้คุณรอมานานแล้ว หรือ เป็นอะไรที่ คุณคิดถึงเขาทั้งรักทั้งเจ็บ นะ เจ็บปวดก็เจ็บ แต่ก็เลิกคิดถึงไม่ได้ ให้การเริ่มต้นนะ การสร้างเนื้อสร้างตัว พวกคุณมีพลังงานการที่จะได้ทำธุรกิจร่วมกันนะคะ มองว่าเจริญงอกงามดีด้วยนะ ดูสิ 3 เหรียญการเริ่มต้น แล้วก็โดดมาเป็น 8 เหรียญเลยอะนะคะ มองว่าปีนี้ถ้าได้ทำธุรกิจกับคนรักนะคะ เนาะ ให้ผ่านบททดสอบนี้ไปก่อน แล้วลองเขาเรียกว่า ทำพลังงานให้เป็นการวางใจ วางใจแล้วก็วางใจ แต่คุณต้องดูในบริบทคุณด้วยนะคะ ว่าใครคนนี้เขาพอที่จะเขาเรียกอะไร มันจะมีสัมผัสกันเองอะ พวกคุณต้องรู้ได้กันเอง เนี่ย intuition knowing เนี่ย คือภายในคุณรู้อะ มันไม่ใช่การหลอกตัวเองนะคุณ คือเขาเนี่ยอาจจะหลอกคุณ แต่จริงๆภายในคุณเนี่ย จิตวิญญาณคุณมันไม่เคยโกหก ถ้าข้างในคุณบอกว่าเชื่อเขาสิแบบเนี้ย มัน ไม่ได้เป็น กันได้ทุกคนหรอกพลังงานที่มีจิตสื่อถึงกันแบบเนี้ยนะคะ คุณลองเชื่อตัวเองแล้วถามให้เซลเรื่องนี้เป็นเรื่องจิตวิญญาณแล้วล่ะนะเพราะว่าถ้าจะให้พูดตัดสินว่าเขาหลอกเลย 100% หรือว่าเป็นรักแท้เลย 100% เนี่ยอันตรายมากๆเลยคลิปเนี้ยเพราะว่าหากคนที่คุณพูดคุยด้วยเป็นสแกมเมอร์จริงๆอะนะคะ ทีเนี้ย มันเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆแล้วนะคะก็เลยไม่อยากที่จะฟันธงว่ายังไง อ่านตามหน้าไพ่ไปก็แล้วกันถ้าคุณอยาก จะให้มันตรงกับคุณแบบชัวร์จริงๆ ที่ พี่หมอจะพูดได้จริงๆว่าคนนี้ฟันธงว่า ของเก๊หรือของแท้เนี่ย คุณก็คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์มาดูส่วนตัวก็แล้วกันนะคะถึงจะพูดได้ถึงจะบอกได้แบบเต็มปากเลยเพราะว่าจะอ่าน ไพ่ตามหน้าไพ่อยู่แล้วนะคะอ่าน ข้อความ โอเค สิ่งที่จะเกิดอย่างกระทันหัน เนี่ย มันเป็นอะไรที่เหมือนสายฟ้าฟาดอะคุณนะคะเห็นไหม นะคะ พวกคุณ ทำไมมันเป็นความรู้สึกที่แบบ มันแปลบๆ เจ็บกระทันหันกลับมากระทันหันทุกอย่างคือเหมือนแบบ ใครคนนี้เขาทำให้คุณมีอารมณ์แปรปรวนด้วยนะเนี่ยถ้าขึ้นมาแบบเนี้ยนะคะ10ไม้เท้า เหมือนเขาเป็นคนที่ ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจเหนื่อยหนัก นะคะความดื้อของเขาอะนะ คนคนนี้เป็นคนที่ดื้อนะแล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่า อยากได้อะไรต้องได้อะ เหมือนเขามีเป้าหมายในชีวิตนะคะ บางทีคุณรู้สึก สับสนมากกว่าสบายใจ เนาะ แต่เรื่องราวก็ โอ้สุดท้าย Temperance การปรับความเข้าใจนะคะ การเปลี่ยนแปลง การโยกย้ายนะคะไพ่ Temperance เนี่ยเป็นไพ่ของการ จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ครั้งสำคัญนะคะในชีวิตของชาวธาตุไฟนะเรามาดูใต้สำรับนะคะ10เหรียญ10เหรียญนะคะใครคนนี้ จะมาเป็นครอบครัวกับคุณค่ะ คนคนนี้5เหรียญเห็นไหมคะ มองว่า อ่านตามไพ่ไกด์ไลน์นะ คนคนนี้จริงๆแล้วเนี่ย พื้นฐานเขาเป็นคนมั่งมีเลยนะคะนะเขาอาจจะมีปัญหาการเงินช่วงนี้นะคะแล้วเหมือนกับเป็นพลังงานที่คุณมองว่าเขาอาจจะมาหลอกลวงคุณนะคะหรือเขาอาจจะบอกคุณว่าเขาไม่มีเงินนะคะเขาเป็นคนที่ตอนนี้ยังขาดแคลนอะไรประมาณนี้มันเป็นฟีลเนี้ยมัน คุณกำลังเจอกับพลังงานที่วัดใจเลยแหละนะ หนึ่งใครคนนี้เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งค่ะ เรื่องจริงนะเรื่องจริงนะคะแล้วสถานการณ์ของเขาตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับ เขากำลังเผชิญกับวิบากกรรมทางการเงินเขาเรียกว่ามันเป็นวิกฤตทางการเงินนะคะที่คุณเนี่ยอาจจะได้มีการไปช่วยเหลือเขา หรือ พี่หมอมองว่านะถ้าอ่านเป็นสองพลังงานมีพลังงานหนึ่งอะ น่าจะเจอจริงๆแหละที่เป็นมิตรน่ะนะคะ ทีนี้ มันมีทั้งมิตรภาพแล้วก็ มิจฉาชีพ พอขึ้นมาแบบเนี้ยโอ้โห พลังงานธาตุไฟ ถ้าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ คุณคลิกลิงก์มานะแล้วเดี๋ยวจะบอกให้ว่าที่คุณเจออยู่นั้นน่ะเป็นมิจฉาชีพหรือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีในอนาคต นะคะ พี่หมอเชื่อคนที่มาเจอคลิปนี้นะธาตุไฟมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วล่ะนะคะสถานการณ์ที่คุณเจออ่ะ มันเป็นอะไรที่ กำกวมและซับซ้อนนะคะ ถ้าฟันธงออกอากาศเนี่ย แล้วถ้าเจอพลังงานที่ เป็นลบขึ้นมาเนี่ยนะคะพี่หมอจะรู้สึก ผิด มากเลยนะ โอเคเดี๋ยวจะขอสรุปหน่อยนะคะ จะขอสรุปหน่อยธาตุไฟ ขอสรุปให้ธาตุไฟ5ใบนะคะว่า ใครคนนี้ของชาวธาตุไฟนะ สถานการณ์เนี่ยในเดือนเมษายนนี้นะคะ จะลงเอยอย่างไรจะเป็นยังไงนะเราดูพลังงานในเดือนนี้ก่อนเนาะเพราะว่า มันเป็นอะไรที่ตัดสินไม่ได้เลยนะคะต้องเปิดขยายแบบ full option อะเนาะ อ่ะ5ใบชาวธาตุไฟค่ะ แล้วคุณทะเลาะกันด้วยอ่ะเนี่ยมีปากมีเสียงกันนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะยอมกันนะ มีปากมีเสียงกัน King of Pentacles ราชาใดที่มั่งคั่งที่สุดนะคะ ร่ำรวยที่สุดไม่มีใครเกินไปกว่า King เหรียญ สิ่งที่กำลังทดสอบใจคุณอยู่นั้นก็คือ คุณเชื่อเขาไหมล่ะ คนที่เป็นคิงเหรียญ คนที่เป็น10เหรียญ มาบอกคุณว่าไม่มีเงินนะ เนี่ย แล้วเหมือนกับจะโกหกคุณไหม สักพักนึงเดี๋ยวหายไป แล้วมาส่องในสื่อโซเชียล แต่ก็ไม่สามารถตัดใจกันออกไปได้ ทำให้คุณเจ็บปวดบางทีรอคอย กลับมาก็พูดถึงเรื่องเงินอีก แต่พลังงานเขาขึ้นมาเป็นคิงเหรียญแล้ว10เหรียญนะคุณนะคะ แต่ว่าเหมือนสถานการณ์ตอนนี้ เขาก็ทำงานหนักนะ ไม่ใช่จะงอมืองอเท้า เขาเป็นคนที่ขยันทำงานเลยแหละนะคะ พวกคุณปรับความเข้าใจกันแล้ว ปรับความเข้าใจกันอีก มีทั้งการพูดคุยกันด้วยดี สักพักนึงก็หยุมหัวกัน คล้ายๆว่า3นาที4อารมณ์ เป็นอาการที่เหมือนคล้ายๆกับคนที่มีดาวคู่ครองอยู่ในเรือนอริเลย แบบอาการนั้นเลยนะคะ นี่อะไร The World คนไกล คนต่างชาติ คนห่างไกล คนที่อยู่ไกล คนที่เจอกันทางโซเชียลมีเดีย ชัวร์ค่ะ พวกคุณยังไม่ได้พบเจอกัน ยังไม่มีไพ่ การคบหาจริงจังหรือเป็นคู่รักออกมาเลยนะคะ มันเป็นไพ่ของสถานการณ์ที่ชาวธาตุไฟเนี่ยเจอพลังงานที่ ก้ำกึ่ง ก้ำกึ่งนะคะ พี่หมอพูดได้เท่านี้เนาะ นะคะ ถ้าใช่นะ ถ้าเป็นคุณนะคะ ถ้าไพ่กำลังเล่าเรื่องคุณอยู่นะ คุณ ทักพี่หมอมาเลยนะ Page of Wands การเริ่มต้นเนี่ย มันเป็นการเริ่มต้นทำอะไร เหมือนเนี่ยค่ะ 3เหรียญ Page of Wands การเริ่มต้นพัฒนาความรักก็ได้ เขามี passion กับคุณ อยากเริ่มต้นกับคุณ อยากเริ่มต้นกิจการ เริ่มต้นชีวิตใหม่ กำลังก่อเกิด เขาเรียกว่าเป็นอาจจะการลงทุนหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นการเริ่มต้นนะ ได้หมดเลย ทั้งความสัมพันธ์และก็การงานด้วยนะคะ โอ้ Knight of Cups ขึ้นมาตรงกับ Temperance คนนี้เขาจะมาง้อคุณนะ นี่ถ้าทะเลาะกันอยู่นะคะ เดี๋ยวจะมีการง้องอนกันค่ะ จะมีการง้อกัน งอนไปแล้ว เดี๋ยวเขาจะมาง้อคุณนะ ธาตุไฟ ถ้าไม่ใช่พลังงานที่เป็นชาวธาตุไฟงอนนะคะ ถ้าเป็นทางอีกฝั่งหนึ่ง ก็เป็นคุณที่จะอาจจะอยากจะไปง้อ เขาหรือเธอคนนั้น เอาล่ะ ในเอาวันออกมาแล้วก็บอกได้เลยว่าเดี๋ยวจะได้ปรับความเข้าใจได้พูดคุยกันแน่นอน แล้วไพ่10เหรียญมามันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นสร้างครอบครัวนะคะ โอ้ พลังงานชาวธาตุไฟนี่ หรรษาน่าดูเลยนะ เดือนนี้นะ มันเหมือนแบบ คุณลอง มองอีกกลับด้านนะว่าถ้าเขาเป็นคล้ายๆกับเงาะป่าสังทองนั้นจริงๆอ่ะ มันจะมีแค่รจนาเท่านั้นน่ะที่มองเห็นแล้วมองเห็นด้วยอะไรมองเห็นด้วย intuition คุณมันจะต้องอาจจะไม่ได้ใช้ตาเนื้อมองนะคะ แต่ถ้าหากมองภายนอกก็เอาล่ะ โดนแล้วเจอแล้วประมาณนี้นะคะพี่หมอมีความรู้สึกได้ว่า อาจจะเป็นอะไรที่ มีการเถียงกันทะเลาะกันเรื่องเงินทองแล้วก็ แต่ก็ตัดใจกันไม่ได้นะมีการเกื้อกูลช่วยเหลือกัน แล้วก็ หายไปแล้วก็กลับมาปวดหัวใจทั้งรักทั้งเจ็บทั้งระแวงและสงสัยทั้งเชื่อใจจะเชื่อไม่เชื่อดีมันเป็นอะไรที่คุณจะต้อง โอ้โหนี่เป็นบททดสอบที่ ต้องใช้ใจอย่างเดียวความรู้สึกอย่างเดียวเลย ขนาดไพ่ออกมาพี่หมอยังจะฟันธงให้ไม่ได้เลยแค่บอกให้ว่ามันเป็นลักษณะแนวนี้นะคะถ้าเอาให้ชัวร์คุณเอาดวงคุณมาให้พี่หมอเปิดนะคะ แล้วจะไขข้อข้องใจให้ สำหรับเดือนนี้ของชาวธาตุไฟนะคะ ก็ อาจจะเจออะไรที่ เขาเรียกว่าเป็น final test นะของจักรวาล มาขอข้อความของใครคนนี้หน่อยถึงคุณ คือเขาจะมองคุณนั่นแหละนะแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน สเต็ปต่อไปนะคะ มันจะมีการปรับความเข้าใจกันอะ ขอ5ข้อความจากเขาคนนั้นถึงชาวธาตุไฟค่ะอยากบอกอะไรชาวธาตุไฟคะ คุณ พิเศษมากๆนะคะคุณเป็นคนที่พิเศษมากสำหรับเขา คุณทำให้หัวใจเขาเนี่ยมันเติมเต็มเข้ามาทำให้เขารู้สึกเขาเรียกว่า heartful อะนะเติมเต็มช่องว่างในหัวใจอะไรฟิลนั้นนะ เขาถามคุณว่า คุณเคยแคร์เขาบ้างไหมเนี่ย มันเป็นไพ่ที่อ่านว่าฉันสงสัยว่า คุณเคยแคร์ฉันบ้างหรือเปล่า I would do anything for you ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ ต้องมีพลังงานที่ เขาเรียกว่ายอมจำนนแล้ววางใจไปแล้ว ทำทุกอย่างให้กันและกันเสียอะไรก็เสียไปแบบประมาณว่า ไม่มีอะไรจะเสียแล้วถ้าหลอก แล้วจะไม่รักหรือจะได้ความรักหรือไม่รักมองว่านี่มันเป็นบททดสอบของรักไร้เงื่อนไขเลยล่ะค่ะ และ ไพ่ใบนี้โอ้โหพลังงานจักรวาลนี่สุดยอดมากเลยนะเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าฉันติดตามคุณไป หรือถ้าฉันเหมือนกับ คล้อยตามคุณอะเนี่ย if I follow you I could lose sorry ค่ะ lose นะคะที่แปลว่าสูญเสียนะไม่ใช่ lost นะที่แปลว่าหลงทางนะ เขาบอกว่า ถ้าฉันตามคุณไป ฉันอาจจะสูญเสียทุกสิ่ง ดูสองพลังงานนี้นะคะพลังงานที่เต็ม10นะคือใจที่ให้ไปทั้งหมดทั้งดวงเนี่ยเต็ม10เลย คือจะทำทุกอย่างให้ เสียเงินไม่ว่านะแต่เสียหน้าไม่ได้เนี่ยเสียเธอไม่ได้ว่างั้นเถอะนะ มันจะเป็นเส้นบางๆนะคะ คุณใช้วิจารณญาณเลยนะแล้วไพ่ใบสุดท้ายมันขึ้นเป็น5เนาะหาร2ไปกับไพ่ใบนี้ มันมีพลังงานหนึ่งที่ ไม่เชื่อไง ถามว่า สงสัยก็ดีอยู่แล้วแค่สงสัย ก็เหมือนกับรอดไปแล้ว 50% ไพ่ใบสุดท้าย ถ้าฉันเชื่อคุณอะมันเป็นฟีลนี้นะถ้าฉันติดตามคุณไปถ้าฉันเชื่อคุณถ้าฉัน โอนอ่อนตามคุณอะฉันอาจจะสูญเสียทุกสิ่ง เนี่ยสองพลังงานเนี้ย โอ้โหธาตุไฟคนที่เข้ามาดูนะคะ คุณกำลังเจอกับบททดสอบที่ หนักเอาเรื่อง นะคะ คุณจะยอม สูญเสียทุกสิ่งหรือจะทำเพื่อ คนคนนั้นทุกสิ่งเนี่ย ทำทุกอย่างเพื่อเขาหรือสูญเสียทุกสิ่ง เอาเลยเนี่ยโอ้โห ขอเป็นพลังงานส่วนตัวเข้ามาดูเลยแล้วก็แล้วกันนะ โอเคค่ะชาวธาตุไฟ เดี๋ยวเราพบกัน นะคะ ขอให้เดือนนี้ เป็นเดือนที่คุณตัดสินใจถูกต้องนะคะเพราะ มันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่คุณอาจจะคาดไม่ถึง มีทั้ง Tower ขึ้นมานะคะ แล้วก็ งานที่หนักเหมือนกับคุณคำว่างานหนักของพี่หมอเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ เรียกว่าบททดสอบนี่แหละที่มัน หนักอึ้งมากๆเลยสำหรับคุณ และสุดท้ายเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้น นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันส่วนตัวว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณอะธาตุไฟมันคืออะไรปลายทางกับเขาคนนี้นะคะถ้าเรื่องตรงกันนะถ้าเรื่องราวใช่เลยนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะพี่หมอก็ขอไปก่อนชาวธาตุไฟนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอาจจะทำอะไรที่เป็นคอนเทนต์แนวนี้ขยายให้นะคะแต่เดี๋ยวทำ ธาตุอื่นๆให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเนาะสำหรับสถานการณ์ความรักเดือนนี้นะคะโอเคชาวธาตุไฟสวัสดีค่ะ